นี่เราทำอะไรครับ
วันนี้เรามาสอนพี่ปิ๊กทำกาแฟ
โอ้ยสบายง่ายมา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มา
เริ่มจากตรงนี้นะคะ
เดียว เดียว ไงครับ
กดอันนี้ค่ะ
กดอย่างนี้
ใช่ เอาอันนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็ นี้
ไงครับ โอ้ เอายัง
ให้มันทั่วๆค่ะพอก่อนค่ะปิด แล้วก็ลงมาเคาะตรงนี้ค่ะ
อันนี้เหรอครับ เพราะ
อย่างนี้ค่ะ
โอ้ยสบายจริง
ค่ะแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะอีกรอบหนึ่ง
นี่เหรอเปิดเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็
โยก
ใช่พอแล้วค่ะอย่าให้มันล้นแล้วก็เอาอันนี้ปาด
มันมัน ฮะ
เส้นมาปาด
ไงวะ อ๋อ อ๋อเป็นการปราดนะครับ โอ้ยง่ายง่ายไงต่อครับ เฮีย
แล้วก็
อ่า
วางลงค่ะวางนี้ค่ะ
วาง แล้ว
ให้กับซ้ายนะคะ
เปล่าครับ
แค่ไม่ต้องแรงมากค่ะให้ตรงนี้มันเท่ากัน
อ๋อครับ เล่นตีง่ายกว่านั้น
แล้วก็
ไงครับ
ทำความสะอาดให้มันสวยงาม
โอ้ยเปิดแล้วครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เคาะข้างๆเคาะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ เพื่อ
ใช่ค่ะแล้วก็แคมอีกทีนึง
ทำอีกทีหนึ่ง
ใช่ อย่างนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ใส่ด้านนี้ค่ะ
ต่อไป ใส่เข้าไปครับเอียงสี่ห้าองศา
ใช่เอียงสี่สิบห้าองศาแต่รู้จังเลยนะคะเอียงสี่สิบห้าองศา
ไม่เข้า
ใช้ข้างนู้นค่ะ
ไม่เข้า
อ่าค่ะเอียงสี่สิบห้าองศาค่ะ
อ่า อ่า
รายการนี้จะต้องนึกว่าจะโดนลงเฟซบุ๊กอย่างแน่นอน
เข้าไหมคะ ไม่เข้าค่ะเดี๋ยวปล่อยกันไม่เข้านะคะ
ไม่เข้า ไม่เข้า
เดี๋ยวดูนะคะ จับอย่างนี้ค่ะ
ไม่มืออาชีพเลยอ่ะ
เอียงอย่างนี้ค่ะ
อ่า
อ่าบิดด้านเลยค่ะ
ดันปึ๊บ
ได้
ไงต่อครับ
ขึ้นเลยนะ กาแฟที่ดีนะคะควรมีวินาทีที่สามสิบนาทีค่ะถึงจะ perfect
โอ้โห จริงครับ
เห็นไหมคะ
เวลาด้วย
กดอันนี้แล้วก็กดอันนี้นะคะใช่ค่ะ
นี่นะ ปึ๊บ
กดอันนี้ด้วยค่ะ
อ่า มันออกมาแล้วครับ
อ่า เฮ้ย เฮ้ย
กาแฟหรือกะปิเนี่ย นี่
ระหว่างที่รอกาแฟนะคะเราจะหยิบส่วนผสมค่ะ
อ่าว่าไป
ซอสเจ็ดสิบค่ะนมหกนมหกสิบค่ะ
เจ็ดสิบนะครับ
กาแฟได้ในเวลายี่สิบ
ว้าบ
วินาทีนะคะ
นี่
ถือว่าพอใช้ได้ค่ะ
เจ็ดสิบเป๊ะ
นมค่ะนม
เฮ้ยมันมันจะโฟ
มันรวมกันเป็นร้อยสามสิบ
ตกเลขด้วย
เป็นร้อยสามสิบ
ได้ร้อยยี่สิบ
เป็นร้อยยี่สิบใช่ไหมอีก
ร้อยยี่สิบห้าอีกหน่อยนะมาแล้วอีกหน่อยมาถึงแล้ว นิดนึงนะ เนี่ย
พอไหมคะ
นิดนึงครับ เนี่ยน่าถึงแล้วแหละเนี่ยพอดี
อ่ะ แล้วก็กาแฟที่ร้านเรานะคะถ้าเป็นลาเต้จะแยกชั้นค่ะ
ครับ ชั้นไหนบ้างครับ
ใส่นมเลยค่ะ
ใส่นม อ๋อ
บิดแก้วด้วยค่ะบิดแก้วด้วย ตามด้วยกาแฟนะคะ
นี่เหรอ
ใช่สองแก้วเลย
สองอันเลยเหรอ สักแก้วไหมฮะ
ใส่ใส่พร้อมกัน จะได้สวยๆ
ว้าบเข้าไป
ต่อไปนะคะ ปั๊มฟองนมค่ะ อย่างนี้ มีนมไหมคะมีนม
อ่า
ไม่มีค่ะใส่นมค่ะนิดนึง
ไปไหนเนี่ยเหรอ
ใช่
มามา อ๋อ
พอค่ะปั๊มค่ะ ปั๊มให้มันหนึบหนึบ
เนิบเนิบ เออ
เราไม่ต้องใช้ความรุนแรง เราใช้ความอ่อนโยน พอแล้วค่ะ ออกมา
ออกไง
ค่อยๆออก ออกข้าง
อ๋อ
เอออย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเท
อ๋อ เดี๋ยวนี้นะครับค่อยเทลงไป เนี่ย
ให้ยั่ว
ดูอ่ะ
แล้วก็ใส่หลอด
ใส่หลอด ปึ๊บ
อ่าได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ลาเต้ของพี่ปิ๊ก
ภูมิใจมาก
พอ
พอ